รายได้พวกนี้นะครับมันก็จะล่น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 ขึ้นไปนะครับบางทีอาจจะสองเดือนเท่านั้นเองนะครับท่านก็อาจสามารถที่จะแตะหลักล้านนะครับและชวนคนที่มาทำแบบนี้นะครับชวนคนอย่างไรนะครับ ไม่ยากนะครับเพราะว่าในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็จะโชว์ผลลัพธ์นะครับทุกทุกเดือนเลยนะครับว่า top five ของบริษัทนะครับมีใครบ้างชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเอารูปมาใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับเอารูปมาใส่แล้วก็ชื่อที่อยู่นะครับ ที่อยู่ไม่ต้องก็ได้ชื่อนะครับอาชีพแล้วก็จังหวัดที่เขาอยู่นะครับแล้วก็ รายได้นะครับรวมเท่าไหร่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเป็นการโชว์ผลลัพธ์นะครับจากการทำธุรกิจนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบของการ ถ่ายทอดวิธีการเคลื่อนคนในการทำธุรกิจนะครับนอกจากสินค้าที่ดีแล้วมีแผนการตลาดที่ดีแล้วต้องมีระบบในการเคลื่อนคนที่ดีนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับจะถูกโยงกับ ระบบออนไลน์ระบบการ training course ต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของแผนการตลาด สองสองสี่นะครับถูกคิดมาตั้งนานแล้วแต่ทำไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าแผนเก่าไม่เอื้อนะครับแผนเก่าไม่เอื้อ ให้ทำสองสองสี่นะครับตอนนี้เราปรับแผนใหม่แล้วนะครับสามารถที่จะทำได้เลยนะครับแผนสองสองสี่เนี่ยมันจะเอื้อกับแผนใหม่ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าแผนเก่านะครับเราทำให้คนที่เราพาเขามาทำธุรกิจเนี่ยมีรายได้จากการจับคู่นะครับสมมุติเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีรายได้แค่ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราจะได้แมทชิ่งจากเขาห้าบาทนะครับเอาสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับเราทำให้คนที่เราแนะนำเขามาเนี่ยแนะนำตรงเนี่ยนะครับเขามีรายได้จากการจับคู่ หนึ่งพัน บาทเราได้ห้าบาทแต่แผนใหม่นะครับ เขามีรายได้ หนึ่งพัน บาทเราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลย